ขอโอกาสครับอาจารย์นะ
ว่าไง
พูดถึง ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยฮะใน ที่โดยอรรถะโดยพยัญชนะเนี่ยไม่มีโอเคมีสายเกิดสายดับก็คือมีสมุทัย มี <coughs> นิโรธแต่มรรคมีองค์8เนี่ย ต้องอาศัยอิทัปปัจจยตาในการเชื่อมพระสูตร ใช่ไหมฮะหรือว่าไม่มี คือการเชื่อมพระสูตรทั้งระบบโดยใช้อาศัยอิทัปปัจจยตาเพื่อจะให้ได้ระบบทั้งหมดของมรรคมีองค์8
ตัวมรรคแปดก็เป็นปฏิจจสมุปบาทเหมือนกัน
แต่โดยอรรถะโดยพยัญชนะไม่มี ใช่ไหมฮะ เข้าใจถูกไหมไม่มีในโดยที่เป็นอรรถะโดยเป็นพยัญชนะ
ไม่ หมายถึงไม่มีในตัวปฏิจจะเหรอ
ก็ใช่ฮะเข้าใจ
นะ
คือมีแต่จะซ่อนไว้แต่เลยต้องอาศัยอิทัปปัจจยตาในการเชื่อมทั้งระบบถึงจะเกิดตรงนี้ขึ้นมาใช่เข้าใจถูกไหมฮะ
ก็ได้อยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ในปฏิจจะเนี่ย พระองค์บอกว่าถ้าเห็นโดยนัยยะอริสัจสี่เนี่ย คือเห็นตัวมันเห็นเหตุเกิดเห็นความดับแล้วก็รู้วิธีดับเนี่ย ก็คือหลุดพ้นได้เลย นะ มันก็เหมือนมีปฏิจจะ อยู่ในแต่ละก้อนแต่ละก้อน นะ อย่างเช่นพอเวทนาก็เห็นเวทนาโดยนัยยะอริสัจสี่ นะรู้จักเวทนารู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับรู้จักวิธีดับ ก็หลุดพ้นได้ อย่างนี้
ก็คือใช้อิทัปปัจจยตาเป็นตัวเชื่อม
ใช่ใช่ซึ่งการเห็นตรงนี้มันก็เป็นมรรคในตัวอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อย่างมรรคเป็นองค์แปดเนี่ยสัมมาทิฏฐิคือการเห็นเกิดกับดับ แต่นั้นขณะที่เห็นเกิดดับก็เป็นมรรคอยู่แล้วในตัว
โอเค แล้วคำว่าอิมัสมิงสติคำว่า ตรงเนี้ยเป็นตัวเกิดเป็นตัวคำว่าสติสัมปชัญญะคือมาจากจุดนี้ป่ะฮะ
ก็ด้วย
ด้วย
นะ อันนี้เหมือนเป็นต้นขั้วเลย
ต้นขั้วเลยใช่ไหมฮะ
ต้นขั้วเลยก็คือสติคือมี
คือ
นะนี้มีนี้มี นี้เกิดนี้เกิด นี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับ อย่างนี้
เพราะเขาว่าสติสัมปชัญญะหรือสติ มันก็คือตัวสุดยอดของความเป็นมนุษย์ที่ว่าเราดีกว่าเทวดา ใช่ตรงนี้ไหมฮะ
ก็เป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด
แล้วก็พระสูตรที่บอกว่าระหว่างนั่งฟังธรรมเนี่ยบางทีบรรลุธรรมได้เลยหมายถึงว่าบุคคลนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีอินทรีย์สูงไหมฮะ ถึงจะบรรลุธรรมได้ขนาดนั้น
ก็ถ้าเขาใช้ศักยภาพณเวลานั้น ให้เต็มที่ ก็คือตั้งใจฟัง พระองค์จึงบอกเมื่อ บุคคลเนี่ยตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับเนี่ย นิวรณ์ห้าจะดับ ดังนั้นการตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับเนี่ยมันเป็นนวกรรมกรรมใหม่ที่เราสร้างได้ไง พอสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นิวรณ์ห้าดับ นะ พอนิวรณ์ห้าดับปุ๊บโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย พร้อมบริบูรณ์ขึ้นมาเลย นะ วิชาวิมุตติเกิดขึ้นได้ เนี่ย นี่ก็คือการหลุดพ้นโดยการ สดับ
ด้วยการสดับ
การตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับก็หลุดพ้นได้ ในอาสนะที่นั่งฟังธรรม
ในครั้งพุทธกาลมีหลายพระองค์ที่
เยอะมาก
เยอะมาก
ใช่
ครับ
พวกนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำความเพียรนะทำความเพียร ความเพียรเราต้องมองในจิตด้วยไง
อืม
อย่าไปมองด้านกายภาพอย่างเดียว ในจิตเขาทำความเพียรทิ้งอกุศลใช่ไหม
อืม
ไม่รับเอาอกุศล สร้างกุศลไว้ รักษากุศลเอาไว้นี่เพียรนะเนี่ยนี่เพียรตลอดเลยซึ่งมองไม่ออก
ครับอืม
เรายืนรอใส่บาตรอย่างเงี้ย ยืนเจริญอานาปานสติ หรือยืนฟุ้ง ใช่ไหม
อืม
คนยืนรู้ลมหายใจก็ได้อานิสงส์แล้ว
ฮะ
ได้บุญกริยาด้วยการภาวนาแล้ว เราก็มองคนข้างๆเราไม่ออกว่า ยืนเจริญอานาปาหรือเปล่าหรือยืนฟุ้งใช่ไหม
นะ ตอนนี้ก็โอเค การเข้าสู่วิมุตติเนี่ยก็โอเค มาจาก มีสมาธิมี ละนันทิแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเช่นโอเคแม่นมากในพระสูตร แต่พระสูตรก็อย่างว่ามันก็ ทางมันเป็นทางโลกใช่ไหมทางมันไม่ได้ถึงกับลงถึงจิตตรงนั้นเนี่ย ถ้าแม่นพระสูตรทั้งระบบเลยเนี่ย แต่ทางจิตไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยบรรลุธรรมได้ไหมฮะ
ฟังเนืองๆคล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ใช่ไหม
ฮะ
อันเนี้ยทำอะไรบ้างเนี่ยทำสี่อันแค่นั้นเองฟังบ่อยๆ คล่องปาก ขึ้นใจ แล้วก็เข้าใจความสำคัญนี้ต้องเข้าใจในตัวนี้ตัวยากไง
อืม
พวกนี้บรรลุธรรมภพหน้า
อ๋อ
พอบรรลุธรรมภพหน้าก็เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อม ใช่ไหม ก็ยืดไปหน่อยเพราะอาจจะ
อืม
ทำอย่างอื่นน้อยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ไปบรรลุธรรมในภพหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเปรียบเทียบพูดถึงฌานฌานเช่นพอหลังจากอากาสาขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นในชั้นเทวดาหรือชั้นพรหมเนี่ยเขาอาจจะบรรลุธรรมในระดับในวสัญญาหรือสัญญาเวทิตได้ไหมในชั้นพรหมระดับสูงเนี่ย
ในชั้นพรหมระดับสูงสามารถที่จะไปอะไรนะสัญญาเวทิตเหรอ
สัญญาเป็นในวสัญญาสัญญาเวทิตอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นเยอะไหมฮะเพราะในมนุษย์อาจจะยากเพราะในพุทธกาลก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ในพวกนั้นเนี่ยน่า จะเสวยผลของสิ่งที่ตัวเอง ได้ทำไปอะนะ
อ๋อ สติอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
ผู้เจ้าจะเรียกสติบังเกิดขึ้นช้า
อ๋อมันเกิดขึ้นช้า
เพราะถ้าดูอย่างอวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีพวกนี้ ก็อัปเกรดตัวเองไม่ได้
อืม
ที่จะขึ้นไป
อ๋อ
แต่โดยหลักก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะผุดเกิดที่ไหนต้องปรินิพพานที่นั่น
อืมอ๋อเกิดในชาติไหนต้องปริพานในชาตินั้นเลย
สำหรับสุทธาวาส
อ๋อ
แต่ส่วนนั้นอื่นนะอย่างพรหมกายิกาอาภัสสรสุภกิณหะเนี่ยอย่างอาภัสสระ อยู่สองกัปอย่างเงี้ย
ฮะ
ซึ่งมันนานมากอ่ะ
ฮะ
ในสองกัปนั้นทำไมไม่นั่งสมาธิเพื่อขึ้นไปเป็นสุภกิณหะ
อืม
หรือขึ้นไปเวหภละ
อืม
ก็ ดูว่าน่าจะยากสำหรับเทวดา นะที่ พอได้แล้วก็คือได้อย่างนั้นนะ โอกาสที่ จะขยับฐานะตัวเองเนี่ยยาก
ฮะ
เหมือนกับเรามนุษย์เราก็ยังขยับยากเลยนะทั้งที่เรามีศักยภาพใช่ไหม
ฮะ
เรายังขยับยากเลยอยากจะขยับไปเป็นพรหมกายิกา คือทำชั้นหนึ่งให้ได้ก็ไม่ได้สักที อย่าง <laughs> เงี้ย
ฮะ เออโอเคแล้วคำว่าโอเคเห็นกายในกายนี่จะไม่ยากเพราะจิตมองดูที่ลมใช่ไหมฮะนี่ถ้าเกิดเห็นเวทนาเนี่ยเห็นเวทนาก็คือโอเคอาจจะปวดคอขาเป็นเหน็บอย่างนี้ถ้าอยู่อย่างนี้อันนี้คือเวทนานี่คือการเห็นเวทนาในเวทนา แต่ต้องเห็นอยู่ในกายใช่ไหมฮะถึงจะใช่เห็นอันนี้คือเห็นเวทนาในเวทนาป่ะ
พระองค์ให้เห็นปิติ เห็นสุข นะ
ฮะ
ดังนั้นการเห็นเวทนาในเวทนาเนี่ย เราไม่ไปดูทุกขเวทนาไงเดี๋ยวมันจะเป็นอัตตกิลมถานุโยโค ไปสร้างความทุกข์ให้มันเห็นขึ้น นะ ไม่เจ็บก็ไปนั่งบนหนามซะดูความเจ็บเป็นยังไง แต่อันนี้พระเจ้าให้ดูปิติดูสุข
อ๋อดูปิติดูสุข
ใช่ ก็เป็นเวทนาเหมือนกันให้ดูซึ่งเวทนามันก็เหมือนกันคือเกิดดับ องค์จึงบอกเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ แตกสลาย นะ
คือการเห็นสุขเห็นปิติ
ใช่
ก็คือตั้งแต่ มีปาโมทย์มีปิติมีสุขแล้วก็ จิต อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แล้วการเห็นจิตในจิตการเห็นจิตในจิตเช่นโอเคจิตเรามองไปที่ลมอันนี้คือการเห็นจิตในจิตที่อยู่อันนี้ใช่ตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ ก็คือ ในเมื่อมันมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันเกาะกันอยู่เนี่ย
ฮะ
ลมกับผู้รู้ลมอ่ะ ซึ่งสัตว์เนี่ยยึดวิญญาณเป็นหลักอยู่แล้ว และสัตว์ก็กำลังยึดว่า รู้เนี่ยเป็นเรา พอรู้ลมมาเนี่ย ถ้าสัตว์นั้นเนี่ยมองแต่ว่า รู้เกิดขึ้น รู้ดับไปอย่างเงี้ย ก็เป็นการมองตัวนี้ละ ไม่ได้เป็นการมองตัวนี้ แต่ถ้าเห็นว่า ลมยาวรู้ลมสั้นรู้อย่างเงี้ย อันนี้สนใจลม แต่ถ้าสนใจ ผู้รู้ลม เนี่ย
ผู้รู้อันนี้คือจิตในจิต
ใช่เห็นจิตในจิตก็เลยบอกว่า พระองค์ก็เลยบอกว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติ การมีลมเนี่ย มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลง ไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำแค่เรา รู้ลมนั่นคือจิตเราต้องปฏิทิตัง
ปฏิตัง
ในวายโยธาตรงนั้น นะ แล้วเราก็รู้ว่าอ๋อ จิตเราตั้งอยู่ในวายโยธาตรงนี้อย่างนี้ อันนี้ก็ดูจิตละ แต่ก็ใช้คำพูดอนาปาเหมือนกันแต่พลิกคนละมุมอนาปาที่เป็นดูกายเนี่ยจะบอกว่า หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ นั่นคือสนใจผืนนาสองธรรมชาติเกาะกันตั้งอาศัยกันอยู่เนี่ย สนใจตัวนี้ แต่ถ้ามาสนใจตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือ เราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลง ก็จะใช้ประโยคนี้
แต่ตอนเห็นธรรมในธรรมตอนที่จิตไม่เที่ยงแล้วก็จางคาย แล้วก็ดับไม่เหลือแล้วก็สลัดคืนเนี่ยไอ้ตอนนี้มัน ช่วยอธิบายหน่อยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ฮะ
เนื่องจากเราไวไม่ทันไง
ฮะ
นะเราก็เลยมองไม่เห็นจริงๆมันก็เกิดอาการนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าจิตที่เกาะ กับลมเนี่ย เมื่อจิตเกิด ที่พระเจ้าตรัสนะปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกจิตเกิดก็คือแรกวิญญาณปรากฏ วิญญาณปรากฏปุ๊บก็คือจิตเกิด แล้วจิตเกาะหรือตั้งอาศัยอยู่กับลมหายใจ ใช่ไหม เมื่อจิตเกิดสิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นมีดับไหม
มี
มี สิ่งนั้นก็ต้องมีความไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความดับถูกต้องไหม เมื่อดับมันเคยรู้ลม ดับจากลมก็คือมันไม่รู้ลม แต่สัตว์พอใจ จิตมโนวิญญาณอยู่ ก็ยึดมโนดวงใหม่ มโนก็โน้มไปสู่อารมณ์ใหม่นติการโน้มไป อย่างนี้ พอโน้มไปสู่อารมณ์ใหม่ ก็กระทบ เกิดวิญญาณ วิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิด ก็เรียกเป็นจิตผูกติดอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน เนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้
แต่ตรงขั้นตอนนี้จิตเราจะตามไม่ค่อยทันใช่ไหมฮะ
ใช่เราจะไปตามเมื่อมันผูกอารมณ์ไปแล้ว
ใช่ผูกอารมณ์
สักพักหนึ่ง นะ นั่นคือความที่มันเร็วมากแล้ว ขณะที่เราเผลอเนี่ยคือเราพอใจนั่นเอง เพราะขณะที่เผลอเนี่ยคืออุปทานคือสังโยชน์ คือฉันทราคะ มารู้ตัวอีกทีตรงนี้ ก็ดึงกลับมา ใช่ไหมอารมณ์นี้ก็หายไปดับไป อารมณ์ใหม่เกิดขึ้น อยู่นี่สักพักหนึ่งจางคลายดับไปเกาะใหม่ เนี่ย
เพราะมันมีฉันทราคะมี อุปทานมากั้นตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะถ้าสามารถเรา สลัดได้มันก็จะหายไป
อ่าฮะ
ก็จะเข้าถึงตรงนั้นได้เลย ใช่ไหมฮะ แล้วคำว่าตรง เพราะความจางคายคำว่าตรงจางคายตรงปฏิจจสมุปบาทข้างบนบรรทัดบนนะฮะก็คือความจางคายคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้มาจากตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ความจางคลายตรงนี้ก็ได้หรือทุกครั้งที่เราเจริญมรรคแปดเนี่ย ก็เป็นความจางคลายของอวิชชา อวิชชาจะค่อยๆจางคลายหมดไปทีละเล็กทีละน้อย ทุกครั้งที่มีการกระทำคือการเดินมรรค พระองค์จึงบอกว่า ความทุกข์เนี่ยจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำ
อ๋อ
อวิชชาก็หมดไปเหมือนกัน
อ๋อความจางคายก็มีหลายนัยยะ
ใช่ ส่วนอันนี้ต้องเป็นความจางคลายของจิตไง
เออ
จิตจางคลายแล้วดับ พอดับแล้วเนี่ยไม่เกาะมโนตัวใหม่ ดับแล้วดับเลยปล่อยวางเลย แต่เห็นยังเห็นไม่ทันเลยจะปล่อยวางยังไงใช่ไหม
ฮะ
ดับปุ๊บเกาะปั๊บ ไปรู้ตัวตอนปลาย แล้ว
อืม
จะปล่อยวางตอนลอยต่อปล่อยไม่ได้ไง
ไปไม่ได้
ความเร็วไม่ทัน
ไม่ได้
ตั้งมั่นไม่พอ
ตรงจุดที่เมื่อกี้ก็คือปรนังนุตยสุญญตา ใช่ไหมฮะที่
ณจุดตรงนั้นที่จิตจางคลายและดับณว่างๆตรงนี้นามรูปมีไหม เพราะนามรูปเป็นสิ่งที่จิตไปเกาะไปตั้ง
ฮะ
มันจางคลายดับไปแล้วนามรูปดับไหม
ดับอะ
ดับ
ฮะ
แล้วจิตที่จางคลายมาที่สุดจิตดับไหม
ดับอะ
ดับ จิตก็ดับนามรูปก็ดับณที่นั้นมีนามรูปมีวิญญาณไหม
ไม่มี
ไม่มีพระองค์บอกที่ใดไม่มีวิญญาณ ที่ใดไม่มีนามรูป เอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ ก็เป็นปรมานุตตรสุญญตาเป็นความว่าง
อ๋อคือตรงจุดนั้นเลย ใช่ไหม
คือตำแหน่งที่ไม่มีวิญญาณกับนามรูป
ครับ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าบุรุษก็คือสี่รูปแปด เดี๋ยวก่อน
สี่คู่แปดบุรุษ
ก็ แปดบุรุษก็คือโสดาบันสกิทาคาอนาคามีและอรหันต์ อีกสี่นี่คือ ก็คือทั้งหมดตรงนี้มันมีสี่ใช่ไหมนี่พอดีพอมีแปดบุรุษอีก
โสดาก็แบ่งอย่างละสองสองสองหมดน่ะ
สี่บุรุษ อ๋อคูณสองเลยฮะ อีกหนึ่งและอีกหนึ่งมาจากไหนฮะ
ใช่
นัยยะนั้น
ก็แปดครบแล้วไง
อ๋อ
2 4 8
2 4 8 <laughs> ขอบพระคุณ
ก็โสดาสองสกทาคาสองอนาคาสอง อรหันต์สอง
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
นั้นสี่คู่
เอาสี่คู่อ๋อสี่
แล้วแปดบุรุษสอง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 
อ๋อสี่คู่ไปบุรุษ ครับครับ
นะ
ครับครับ
โสดาก็ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล
อืม
อันเนี้ยเรียกผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล
ฮะ
อันนี้เรียกโสตาปัตติผล พอขึ้นสกทาคาก็ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผล
อืม
แล้วก็สกทาคามีผล
อ๋อ
ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอนาคามีผล
อืม
แล้วก็อนาคามีผล
อืม
พวกนี้ได้ผลแล้วพวกนี้ยังไม่ได้ผล
อ๋อ ยังไม่ได้ผล โอเค ฮะ
ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็ม
เหมือนกับอัปปหินายังทำลายไม่สิ้น
ฮะ อืมฮะฮะ
แต่ทำลายไปได้บางส่วนแล้ว
ฮะ